จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นบรรยากาศ New Normal ค่ะ ในห้างสรรพสินค้าต่างๆ ในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่ของเรานี่แหละค่ะ หลังกลับมาเปิดอีกครั้งพร้อมกับมาตรการป้องกันนะคะ โควิด -19 อย่างเคร่งครัดไปติดตามกันเลยค่ะ
ครับ
หลังจากที่ทางศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 มีมาตรการคลายล็อกเฟส 2 นะคะทำให้ห้างสรรพสินค้าต่างๆเนี่ยนะคะกลับมาเปิดอีกครั้งค่ะ รวมไปถึงห้างสรรพสินค้าโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็ถือว่ามีประชาชนเดินทางมาจับจ่ายสินค้าได้ตามปกติแล้วค่ะ แล้วก็ทางห้างเองก็มีมาตรการคัดกรองอย่างเข้มงวดด้วย โดยให้ลูกค้าได้สแกน QR Code นะคะผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะ เพื่อเช็คอินก่อนเข้าห้างค่ะ นอกจากนี้ยังมีการวัดอุณหภูมินะคะรวมไปถึงการใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ โดยติดตั้งเป็นเครื่องแบบใช้เท้าเหยียบค่ะ เพื่อลดการสัมผัสโดยตรง พนักงานทุกคนของทางห้างก็ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะ รวมไปถึงนะคะในส่วนของเฟสชิลด์ค่ะ ตรงนี้เพื่อป้องกันในเรื่องของการรัดกุมสำหรับจุดต่างๆภายในห้างเช่นเคาน์เตอร์ชำระสินค้าก็จะมีการ
อืม ขาดไม่ได้นะฮะ
mark จุดไว้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็สามารถให้ลูกค้าชำระสินค้าผ่านทาง QR Code ได้ ก็คือลดการสัมผัสโดยตรงนั่นเองค่ะ บรรยากาศ New Normal ที่ประชาชนออกมาจับจ่ายซื้อของภายในห้างก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ มีการเว้นระยะห่าง การสวมใส่หน้ากากอนามัย การใช้เจลล้าง มือ หรือแม้แต่ประชาชนสามารถที่จะเลือกซื้อสินค้าภายในห้างได้อย่างสบายใจค่ะ อีกทั้งทางห้างโอเดียนเองก็ในตอนนี้ยังมีการนำสินค้ามาลดราคากว่า 50% ด้วย คุณประนอมต้องรีบไปเลยนะคะ
ครับเสาร์อาทิตย์นี้
ต้องบอกว่า หลากหลายแบรนด์ดังด้วยกันใช่ค่ะ
ชักช้าอยู่ใหญ่ <laughs> ครับ
ทั้งนี้นะคะถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็คืนกำไรกลับให้ลูกค้าในช่วงที่ประสบปัญหาวิกฤตนะคะสำหรับโรคระบาดโควิด -19 นั่นเองค่ะสำหรับทางห้างสรรพสินค้าโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่ในระยะที่มีการปิดไปตามมาตรการของภาครัฐนั้น ก็ยังมีนโยบายทำให้ประโยชน์มีนโยบายทำประโยชน์เพื่อตอบแทนสังคมมาโดยตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นโครงการที่ร่วมกับทางเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลานะคะแจกข้าวแล้วก็น้ำดื่มให้กับประชาชน เดี๋ยวตรงนี้เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณนฤมลอมรวิทยากันค่ะ
ครับ
กรรมการผู้จัดการห้างโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่ เราไปฟังเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้เรามาพบกันที่ห้างโอเดียนอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราตื่นเต้นกันกับภาวะโควิด -19 นะคะ แล้วพวกเราก็ปรับตัวจากที่ ทางรัฐบาลสั่งปิดไปนะคะวันที่ 17 พฤษภาคมเมื่อวานนี้เองนะคะเราก็ได้มีการเปิดห้างใหม่ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็เป็น New Normal ค่ะซึ่งอย่างที่บอกว่าทุกคนต้องดูแลสุขภาพมากขึ้นเราต้องใส่แมสนะคะเราต้องล้างมือบ่อยๆเราต้องมีเจลแอลกอฮอล์ไว้ให้ลูกค้าล้างมือนะคะ จุดต่างๆต้องมีการทำความสะอาดอย่างเข้มข้นนะคะสิ่งต่างๆตรงนี้เนี่ยก็เราถือว่า ตัวพนักงานปลอดภัยลูกค้าปลอดภัยสังคมเราก็คงจะปลอดภัยไปด้วยนะคะแล้วก็ในช่วงนี้เราก็เป็นอันทราบกันว่าหลายคนเนี่ยยังไม่ได้ทำงานเลย พืชผลเกษตรราคาก็ไม่ค่อยดีโอเดียนก็เลยจัดรายการค่ะ Thank you Sale นะคะ ช่วงนี้มีลดราคา 50% 70% มากมายรวมถึง1แถม1ด้วยนะคะอย่างสินค้าจำเป็นของซูเปอร์เนี่ยก็มีหลายตัวที่ซื้อ1แถม1แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เราป้องกันโควิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจลเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อเป็น face shield เป็นแมสต่างๆเราก็มีสั่งมาจำหน่ายราคาพิเศษค่ะเพื่อว่าจะได้เป็นการช่วยเหลือค่าใช้จ่ายของประชาชนแล้วก็ทุกคนได้ด้วยกันดูแลเรื่องของความสะอาดของความปลอดภัยค่ะเชิญชวนค่ะยังไงก็มั่นใจสู้ๆไปด้วยกันเราคิดว่าเราทุกคนต้องดำรงชีวิตแต่ความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งห้างโอเดียนก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการให้กำลังใจทุกท่านนะคะที่จะมาทำงานมาช้อปปิ้งด้วย พฤติกรรมใหม่ New Normal อย่างที่บอกกันนะคะก็เชิญชวนค่ะเราจะได้ เห็นสินค้าราคาพิเศษ สินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นนะคะที่โอเดียนแห่งนี้นะคะเชิญชวนค่ะขอบคุณนะคะ
ถือว่าในหลายสถานที่ด้วยกันนะคะในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาตอนนี้ถือว่าก็มีการปลดล็อกนะคะในส่วนของเฟสที่
ครับ ครับ
2 ก็มีการควบคุมการป้องกันการรักษานะคะความปลอดภัยในเรื่องของการป้องกันนะคะเชื้อโควิด
อืม
-19 มากขึ้น ยกตัวอย่างในเรื่องของร้านอาหารคุณประนอมนะคะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เนี่ยก็คือต้องเว้นระยะห่างกันนะ